สวัสดีครับท่านผู้ชม ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Elife Ebiz เป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ 18 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกา 30 นาทีหลังยืนตรงเคารพธงชาติทางช่อง Ebiz รายการที่จะพาท่านผู้ชม ไปพบกับความทันสมัยบนโลกอินเทอร์เน็ต เพื่อชิงความได้เปรียบ รู้เท่าทันเทคโนโลยีไอทีและลดต้นทุนทางธุรกิจ ผมกิติชัยเจียวจานิพัฒน์และคุณชิพธรรมคำพิเศษผู้ดำเนินรายการ สวัสดีครับคุณชิพธรรม
สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมครับ
ครับผมเว็บไซต์ครับเว็บไซต์
พูดถึงการหากินบนเว็บไซต์ใช่ไหม
อยากจะ ครับผมใช่ใช่
คนที่ทำเว็บไซต์อยู่แล้วเนี่ย
ครับ
นะฮะ ผมเชื่อว่า ทำเว็บไซต์ขึ้นมา
ครับ
ก็อยากจะให้มีคนเข้ามาชมเว็บไซต์
ครับผม
และแต่ว่าจะหาคนเข้ามาชมเว็บไซต์ได้ยังไง
อืม
ก็เหมือนกับคนหาคนเข้ามาซื้อของที่ร้าน
อ๋อเปิดหน้าร้านปุ๊บ
ขายก๋วยเตี๋ยวขายเสื้อผ้า
ครับ
ขายของ ขายเครื่องคอมพิวเตอร์
ครับ
คนต้องเดินเข้าร้าน
ครับ
ถึงจะมาซื้อใช่ไหม
อืม
อย่างน้อยเข้ามาดูซื้อเปล่าก็ไม่รู้
ดู ครับ
เดินออกไป คนที่สองเข้ามาคนที่สามคนที่สี่เข้ามาก็ต้องมีสักคนที่จะซื้อ
ครับ
ทำเว็บไซต์คล้ายๆกัน
ครับ
นะครับวันนี้เราจะมาคุยเรื่องสร้างเว็บไซต์แล้วจะทำให้คนมา ชมเว็บไซต์ทำยังไง
ครับ
นะครับ วันนี้จะคุยเรื่องของการใช้โฆษณา
อืม
การโฆษณา
ครับ
บน Google
ครับ
มาเล่าให้กับท่านผู้ชมฟังนะครับ แล้วก็มีเครื่องมือวัดเครื่องมือดูว่าโอ้คนมาจากเว็บไซต์ไหนกัน
อ๋อมีเครื่องมือด้วย
นะครับมีเครื่องมือวัดทุกอย่างเป็นเครื่องมือ
ครับ
มีเทคโนโลยีทุกอย่าง ฟรีหมด
อืม
แต่ว่าซื้อโฆษณาต้องเสียเงินหน่อยนะครับแต่รายละเอียดต่างๆนั้นเราจะมาคุยกันช่วงหน้าครับช่วงนี้ไปติดตามข่าวสารเกี่ยวกับ
ครับผมครับผม
e-business กันก่อนครับ
You may already know about Google Voice Search on your phone. Well, now it's available on your computer too.
ปัจจุบันนี้หากคุณผู้ชมคิดว่าบริการค้นหาผลลัพธ์ขณะที่กำลังพิมพ์คีย์เวิร์ดยังไม่สะดวกพอ บางทีบริการใหม่ของ Google ที่เปิดโอกาสให้คุณสามารถสั่งค้นได้ด้วยเสียง อาจจะเหมาะสำหรับคุณ เพราะมันคือ Google Voice Search ผู้ใช้แค่ส่งเสียงพูดเข้าไป Google จะตีความและค้นหาจากคีย์เวิร์ดนั้น แต่คุณต้องมั่นใจด้วยว่าสามารถออกเสียงชัดถ้อยชัดคำสำเนียงถูกต้อง ออปชันในการค้นหาด้วยเสียงจะสามารถใช้งานได้ในบนเบราว์เซอร์ Chrome เท่านั้น โดยผู้ใช้สามารถใช้บริการนี้ได้ด้วยการคลิกปุ่มรูปไมโครโฟนที่อยู่ถัดจากช่อง Search
Phone. If you can say it, you can search for it.